ค่ะไม่ว่า อันนี้เต้นโชว์นะคะ เป็นโชว์พิเศษ อยากให้พี่น้องทุกคนนะคะที่จะชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเจ้านะคะ ในทุกกรณีนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะอธิษฐานหรือขอบคุณพระเจ้าว่าเราขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะคะ ขอให้พี่น้องนะคะที่จะมีประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าเรื่องร้ายที่พระองค์จะนำให้เราผ่าน หรือว่าเรื่องที่ดีที่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีการอัศจรรย์ต่างๆ การรักษาโรคต่างๆ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา พระองค์จะทรงอยู่กับเราตลอดเวลาเราไม่ต้องกลัวนะคะ เรานึกถึงคำคำหนึ่งนะคะ ขออนุญาตให้เครดิตนิดนึงนะคะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เทศนาบอกว่าท่านเป็นห่วงลูกมากเลย ลูกไปเรียนเมืองนอก แต่เราเชื่อนะคะ ไม่ว่าเราจะห่วงใครในเวลานี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ข้างๆเรา หรือว่าเขาอยู่ข้างๆเรานะคะ เราเชื่อว่าพระเจ้าจะอยู่กับเขานะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงอยู่กับเรานะคะ และอยู่กับคนที่เรารักนะคะ ผู้ที่เชื่อและยอมรับในองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ผู้นั้นได้สิทธิอำนาจในการเป็นลูกของพระเจ้านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาพิเศษนะคะ ช่วงเวลาพิเศษก็พิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ก็จะมีคำพยานนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็จะขอเรียนเชิญนะคะ คุณเป้นะคะ ที่จะขึ้นมาเป็นคำพยานหนุนใจพี่น้องในวันนี้ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ขอบคุณโบสถ์ใจสมาน ใจสมาน แล้วก็ขอบคุณอาจารย์วิโรจน์นะครับ แล้วก็อาจารย์ออน แล้วก็คุณแม่ขาว แล้วก็พี่ๆพี่เลี้ยงทุกคนครับ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ที่ผ่านมา เอ่อ หลังจากที่ได้รับการ การเจิมของ ของอาจารย์วิโรจน์นะครับ แล้วตอนนั้นก็ได้สัมผัสถึงการมาของพระวิญญาณที่เต็มเปี่ยมล้นอีกครั้งหนึ่ง ทำให้รับรู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็น เอ่อ สถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณและก็พระพรจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นไปประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ผม ผมเข้าการเรียนใช่ไหม แล้วก่อนไปทำงานผม ผมจะเอาถังขยะไปทิ้ง แล้วมือซ้าย มือซ้ายผม ผมถือถุงขยะอยู่ แล้วทีนี้ผม ผมเปิดไฟเลี้ยวให้สัญญาณเลี้ยวขวาไม่ได้ แล้วทีนี้มันมีรถคุณน้าท่านหนึ่งอ่ะ ที่แบบมาเกี่ยวข้างหลังผม แล้ว ก็ รถแกก็ล้มล้มลงไปแต่ว่ารถผมไม่ได้ล้มนะครับไม่ได้ไม่ได้เสียหลักล้มไปก็ แกก็ล้มลงไปแล้ว แกเหมือนจะลุกยืนไม่ได้ผมก็ขึ้นไปประคองแกเออแล้วผมก็เออขอโทษนะครับ <chuckles> อย่างนู้นอย่างนี้ก็ ก็พาแกลุกขึ้นแกเหมือนเหมือนจะเดินไม่ได้ แกก็ผมก็พาแกลุกแล้วก็มายืนพิงอยู่บนรถ แกก็บอกผมเออหนูหนูจะไปทำงานหนูหนูรีบไปไหมหนูไปก่อนเลยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวฝากหนู ฝากหนูโทรโทรหาลูก หาลูกพี่ด้วยเออให้ให้ลูกพี่มารับก็ได้เออผมรู้สึกว่าแกเป็นคนที่แบบใจดีมากเลยแบบว่า อะไรจะดีขนาดนี้แต่ว่า เออ ผมก็กลับผมก็ไปทำงานแต่แบบ ตลอดทั้งคืนนั้นอ่ะผมก็ อธิษฐานให้แกทั้งคืนเลย อธิษฐานให้แกทั้งคืนก็ เออ มันแล้ว มันก็มีคำหนึ่งที่ มันเป็น pop-up ที่ดังอยู่ในใจว่า เออ ขอให้ขอให้ข้าพเจ้าไป ไปประกาศคำพยานให้ให้พี่แกแกชื่อพี่อุบลนะครับให้พี่อุบลได้ฟังหรือเปล่า แต่ว่า มันจะเป็น pop-up ที่ดังในใจคำนี้แหละแล้วก็ พระวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ แตะใจทุกครั้งเลยทุกครั้งที่ที่นึกแบบนี้นะครับจะแบบว่า เออหรือว่า พระเจ้าจะจะทรงเรียกแก ทรงเรียกแกผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตอนเช้าผมก็ โทรหาแกนั่นแหละครับแล้วก็เออ จะ ช่วยเหลือแกในด้านเรื่องการเงินนี่แหละครับแล้วก็ แต่แกแกแกไม่ได้โทรโทรมาหาผมก่อนเนาะแล้วแบบผมก็ เลิกงานแล้วผมก็โทรหาแกแล้วแกบอกว่า มีแล้วผมก็บอกว่ามีอะไรที่ ที่ให้ผมจะอธิษฐานช่วยไหมหรือว่าพี่เออเดือดร้อนหรือว่าพี่ เรื่องไหนก็ตามแต่ว่าพระเจ้าจะช่วยพี่ได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็ แกก็ พูดเรื่องลูกของแกแกก็พูดแล้วก็ ทั้งร้องไห้เนาะเพราะว่า เออลูกแกเหมือนแบบอยู่ในช่วงหัวเรี่ยวหัวตอนะครับแล้วก็เหมือนจะ บอกยากนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่แกมามาอาศัยอยู่กับสามีใหม่แกด้วยแกก็เลยรู้รู้สึกว่า แกก็รู้รู้สึกว่าเกรงใจสามีแกเพราะว่าลูกเป็นลูกติดแกเนาะ บอกเออเดี๋ยวผมอธิษฐานให้นะน้องชื่อว่าภูวดลอะไรอย่างนี้ โอเคแล้วก็จบไปแล้วทุกครั้งที่ผมนึกถึงแกแล้วก็พระวิญญาณก็มาแตะผมตลอดเลย อย่างเงี้ยครับแล้ว เออผมก็เอ็นดูแกแกเป็นคนดีด้วยอะไรเงี้ย ว่า หลังจากที่ผมผม ได้รับการเจิมจากอาจารย์วิโรจน์เนาะ เสียงพระวิญญาณมัน เหมือนมันดังชัดขึ้นทุกครั้งเวลาที่เรา สังเกตดูดีๆนั่นแหละครับขอบคุณขอบคุณพระเจ้าขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็เราเชื่อว่านะคะผู้ที่ได้รับการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระวิญญาณก็จะทรงเร้าใจเราให้เราร้อนรนในการประกาศเรื่องราวของพระองค์นะคะ ในเมื่อเรามีสิ่งที่ดี เราก็อยากที่จะเผื่อแผ่ผู้อื่นใช่ไหมคะเราอยากจะมอบสิ่งดีๆสิ่งนี้ให้กับผู้อื่นแน่นอนว่าพระวิญญาณก็จะเร้าใจเรานะคะก็พี่น้องที่ได้รับการเจิมที่มาจาก พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะเราเชื่อว่าพระวิญญาณจะเร้าใจอยากให้เราเล่าเรื่องของพระองค์ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็เหตุการณ์หนึ่งนะคะก็ขอพระเจ้าทรงนำค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำพยานนะคะดีๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมารับฟังเพลงพิเศษเพราะๆนะคะจากพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาหล่อแต่หล่อน้อยกว่าพี่รอดนิดนึงนะคะพี่ก้องค่ะ <laughs> หล่อกว่าแฟนหนูนิดนึงค่ะ ขอเชิญขึ้นมา
ฮาเลลูยา อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำพยานดีๆด้วยเพราะว่า ผมได้มีโอกาสคุยกับ พี่เป้แกอยู่เนาะก็ แกบอกว่า รู้สึกว่าจะ ได้ยินเสียงชัดขึ้นทุกวันทุกวันขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ผมมีเพลงพิเศษครับ สักครู่นะครับ ชื่อเพลงว่าทรงเฝ้าดูครับ ทรงทักทอง ต่อชีวิตข้าให้เกิดมา ทรงรู้ว่า ในใจข้านั้นคิดอย่างไร ทรงครอบครองทางทุกทางที่ข้าเลือกไป พระเจ้ายิ่ง ใหญ่ เกินกว่าที่ข้าจะยังถึง ต่อให้ความมืดมิด คอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัยในความรักพระองค์ ทรงเฝ้าดู ในทุกคราที่ข้าหลับตา ทรงรู้ว่าในใจข้าสู้ด้วยอะไร ขอโปรดนำทางทุกทางที่ข้า ไป พระเจ้ายิ่งใหญ่เปี่ยมด้วยรักไม่เคยเปลี่ยนแปลง ต่อให้ความมืดมิด คอยปกคลุมซ่อนข้าไว้ ก็ไม่อาจปิดบังข้าจากพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัย ในความรักพระองค์ ต่อให้ข้าจะบิน หนีด้วยปีกให้สูงเพียงใด ต่อให้ข้าจะตกในหลุมลึกสักเท่าไร ทุกเวลา พระหัตถ์พระองค์ทรงยึดข้าไว้ ปกป้องให้ข้าปลอดภัย ในความรักพระองค์ ปกป้องให้ข้าปลอดภัย ในความรักพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ อาเมน
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ และเชื่อว่าไม่ว่าเราจะอยู่แห่งหนใดนะคะ ความรักของพระเจ้าก็จะถึงพี่น้องทุกๆคนนะคะ ขอบคุณสำหรับบทเพลงนะคะ ที่หนุ่ ใจเราทุกๆคนแล้วก็เป็นที่ถวายแก่พระเจ้านะคะขอบคุณค่ะต่อไปนะคะก็จะมีเพลงพิเศษเหมือนกันค่ะอาจะเป็นเพลงพิเศษ อีกบรรยากาศหนึ่งชอบมากเลยเวลาพี่ท่านนี้ที่จะขึ้นมาร้องเพลงพิเศษนะคะก็อยากให้พี่น้องนะคะฟังเป็นที่หนุนใจแล้วก็สรรเสริญพระเจ้าร่วมกันกับพี่มานิตนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านนะ ก็ จะมีเพลงเป็นเพลงพิเศษแต่พระองค์นะครับ เพลงนี้ใช้ดนตรีแล้วคนเดียวนะ <laughs> ใช้มือกลองมาเป็นดีเจให้นะครับ ก็ นะคนเราก็มี ยุคสุดท้ายนี่ก็มีทางเลือกสองทางนะครับ มีสวรรค์กับนรกนะถ้าเลือกจะไปทางไหนดีนะครับแต่ผมขอเลือก สวรรค์นะ บทเพลงสวรรค์ทองครับขอบคุณทุกคนนะครับ
<laughs>
พอดีผมเลยกดปุ่มนะไว้ องค์พระเยซูพระองค์เป็นผู้สร้างสรรค์โลกา ดินจากฟ้ามีรูปกายาสุดแสนสามัญ เหตุเพราะ อะไร ถึงได้จากเมืองแม ทั่วแคว้นดินแดนกันดารก็ทรงสู้ทน ด้วยความเมตตาเสด็จจากฟ้าลงมาสู่ดิน หลั่งเลือดไหลรินทั้งกายใจสิ้นเพราะรักโลกา เพื่อช่วยให้เราที่มีแต่ละกรรมทุกใจ เจ็บช้ำยอมทำก็เพื่อพวกเรา จากฟ้า ลงมา บอกเรา เห็นไหมเล่าที่บนกางเขนความรักเด่นขององค์บุตรา ใจจะช้ำยอมทำก็เพื่อพวกเรา ถ้าใครอ่อนล้าทรงช่วยนำพาให้จนมีแรง จิตใจเหือดแห้งก็สอแสวงช่วยให้ชื่นใจ จงเล็งเข้ามาให้ได้เปิดดวงใจ บาปกรรม หมดไป ส่งให้กลับสวรรค์ทอง ถ้าใครอ่อนล้าทรงช่วยนำพาให้จนมีแรง จิตใจเหือดแห้งก็สอแสวงช่วยให้ชื่นใจ จงเล็งเข้ามาให้ได้เปิดดวงใจ บาปกรรม หมดไป ส่งให้กลับสวรรค์ทอง ขอบคุณครับ บันทึกมาคีย์ต่ำไปหน่อยนะ ลืมไปว่าต้องคีย์สูงกว่านี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ สำหรับบทเพลงนมัสการพระเจ้ามีพี่น้องคนไหนเคยได้ยินท่วงทำนอง แบบนี้ที่ไหนไหมคะ ไม่มีไม่มีใช่ไหมคะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะก็ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่มานิตนะคะขึ้นมาร้องเพลงบ่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นบทเพลงที่เราไม่ค่อยได้ยินที่ไหนเลยนะคะเป็นเพลงนมัสการแล้วก็ร้องสรรเสริญพระเจ้านะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะมีคำพยานนะคะมาไกลมากคำพยานขับรถมาจากกรุงเทพเลย <laughs> ค่ะก็ขอเรียนเชิญน้องเบนนี่ค่ะที่จะขึ้นมาเป็นคำพยานหัวใจพวกเราค่ะ
ค่ะก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะพอดีช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาค่ะก็มีโอกาสได้ไปประเทศจีนไปเยี่ยมญาติอะค่ะซึ่งเออไปครั้งเนี้ยเราก็ไปท่องเที่ยวที่อื่นด้วยอะค่ะซึ่งระหว่างท่องเที่ยวอะค่ะพอดีคุณแม่เขาทำกระเป๋าลืมไว้ในห้องน้ำอะค่ะซึ่งพอออกจากสถานที่ท่องเที่ยวปุ๊บเขาก็ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีเขาก็เพิ่งนึกออกว่าเนี่ยลืมกระเป๋าในห้องน้ำเขาก็เลยไปบอกคนขับว่าเนี่ยลืมกระเป๋าคนขับก็บอกว่าตอนเนี้ยเราอยู่บนทางด่วนแล้วค่ะซึ่งทางด่วนมันค่อนข้างระยะทางไกลเขาบอกว่าเนี่ยอีกสักประมาณยี่สิบนาทีถึงจะได้สามารถลงทางด่วนแล้วก็กลับวกไปที่สถานที่ท่องเที่ยวเดิมเนาะพอคนไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะก็คือเหมือนว่าเราก็รีบลงไปดูในห้องน้ำอะค่ะหนูก็วิ่งลงไปดูไปเปิดไปเปิดประตูห้องน้ำทุกบานเลยไปดูว่าแบบมันมีกระเป๋าอยู่ไหมปรากฏว่ากระเป๋าไม่มีอะค่ะก็เลยเดินไปบอกคุณแม่ว่าเนี่ยไม่มีกระเป๋านะเช็คเรียบร้อยแล้วอะค่ะซึ่งเออคุณแม่ก็บอกว่าคิดไปคิดมาหรือว่าเราอายุเยอะแล้วเราอาจจะลืมไว้ที่สถานที่ท่องเที่ยวอื่นเพราะว่าวันนั้นนะคะไปมาอีกสองที่ไปมาสามที่อะค่ะเขาก็ที่นั้นก็คือเป็นที่สุดท้ายเขาคิดว่าลืมไว้ที่สุดท้ายเขาก็คิดว่าเออหรือว่าลืมไว้ที่อื่นแต่ว่าในใจหนูก็คิดว่าไหนๆเรามาที่นี้แล้วอ่ะก็ดูอีกรอบดีกว่าเหมือนว่าในใจก็รู้สึกว่าควรจะกลับไปดูอีกรอบก็เลยบอกว่าเออเนี่ยไปดูอีกรอบดีกว่าค่ะก็เลยชวนคุณแม่ไปดูอีกรอบปรากฏว่าพอเขาเดินเข้าไปในห้องน้ำอะค่ะที่ประเทศจีนกำลังเจอแม่บ้านเขากำลังทำความสะอาดอยู่พอดีอะค่ะแล้วพอดีคุณแม่ก็ต้องสามารถพูดภาษาจีนได้หนูก็ถามเขาว่าแบบเนี่ยเจอกระเป๋าไหมค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเก็บไว้ให้แล้วเขาก็เดินจูงไปว่าเนี่ยเขาเก็บไว้ในห้องแล้วก็เอากระเป๋าออกมาให้ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมอะค่ะว่าพระเจ้าก็จะจัดเตรียมให้เราเจอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมพอดีอะค่ะก็อยากหนุนใจพี่น้องในสดุดีบทที่สี่สิบหกข้อที่หนึ่งอะค่ะว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยแล้วก็เป็นกำลังของเราเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ พระเจ้าก็จะทรงปกปักรักษาสิ่งของที่จำเป็นของเรานะคะ แล้วก็ฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ ขอบคุณสำหรับการทรงนำนะคะของพระเจ้าสำหรับคุณแม่ของน้องเวนดี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ พี่น้องพร้อมหรือยังคะ?